สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดสุปัฏวนารามวรวิหารค่ะ วัดสุปัฏวนารามวรวิหารหลันตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำมูล อำเภอเมือง อุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดธรรมยุตินิกายแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้รับพระราชทานนามวัดจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และนี่ก็จะเป็นวิวธรรมชาตินะคะ ให้ถ่ายภาพสวยๆค่ะ และทางลงนะคะก็จะมีสถานที่ให้นั่งเล่นได้นะคะ เดินถัดไปอีกก็จะเป็นป้ายบอกทางไปห้องน้ำนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เดินลงไปนะคะ เป็นบันไดค่ะ เดินลงไปเป็นทางเข้าห้องน้ำค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ สามารถเดินเข้าไปใต้อาคารแล้วก็เข้าห้องน้ำได้เลยค่ะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ เดินบันไดลงไปเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นลายลักษณ์อักษรไว้นะคะ ให้อ่านประวัติของวัดสุปัฏวนารามวรวิหารค่ะ วัดสุปัฏวนารามวรวิหาร ชนิดวรวิหาร เป็นวัดธรรมยุตินิกาย แห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้รับพระราชทานนามวัดจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และทรงโปรดเกล้า ให้จัดตั้งวัดสุปัฏขึ้นมาในปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ซึ่งสร้างในสมัยพระพรหมราชวงศาเจ้าเมืองอุบลราชธานีคนที่สาม โดยคำว่าวัดสุปัฏวนารามนั้นมีความหมายสองในคือ หมายถึงวัดที่มีสถานที่ตั้งเหมาะสมเพื่อเป็นท่าเรืออย่างดี เพราะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูล สะดวกต่อการเดินทางและการบิณฑบาตทางน้ำ หมายถึง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศาสนสถาน เปรียบดังท่าเรือที่ให้มวลมนุษย์ ข้ามพ้นโอฆสงสารได้และในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามวัดให้ใหม่ สมกับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหารว่าวัดสุปัฏวนารามวรวิหาร แล้วก็จะแวะซื้อขนมปังนะคะ ไปให้น้องนกและน้องปลาค่ะ และนี่ก็จะเป็นบันไดนะคะ ให้เดินลงไปให้อาหารนกและอาหารปลาข้างล่างค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นทางลงไปให้อาหารนกและอาหารปลาข้างล่างค่ะ ไปกันเลย ทางลงก็จะโคลงเคลงสักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศการให้อาหารนกและอาหารปลากันค่ะ และด้านหลังนี้ก็ทำกำลังกำลังทำการก่อสร้างนะคะ และตอนนี้เรากำลังจะขึ้นบันไดทางออกนะคะ ระหว่างทางจะมีถุงดำค่ะ เพื่อให้เราทิ้งถุงพลาสติกที่เราใส่ขนมปังไปให้อาหารนกและอาหารปลาค่ะ ล้างมือและวัดอุณหภูมิเพื่อเข้าไปทำการเสี่ยงดวงกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าถ้ำนะคะ ทางด้านในกำลังก่อสร้างห้องน้ำค่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อดูคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ